นี่ครับ
ในแต่ละปีก็หลวงพ่อโต หลวงพ่ออะไรทุกอย่าง ไม่ว่า ซื้อบัตร บัตรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ บัตรยังอยู่บัตร บัตรยังอยู่ยังพอมีนะครับยังมี ท่าน เตรียมความรวดเร็ว 100 บาท จะได้แล้วแต่จะได้รถยนต์หนึ่งคัน หรือสถานที่ แต่ ที่บอกว่านะครับ พี่น้องได้เข้าดูนะครับ ได้มีบุญนะครับ มีบุญนะครับ มีเจตนาที่
ที่ 19 กุมภาพันธ์ครับ วัดสะเดารัตนาราม นี่คือโรงทานนะครับ
ก็เจริญพรญาติโยมเด้อ ร่วมให้ใจ
เชิญเลยนะครับพี่น้อง ไม่แล้วไกลนะครับมาร่วมบุญรถยนต์100 บาทรถยนต์100 บาทบางคัน ลองมาลุ้นดูลองมาลุ้นดู นอกนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ มีทะเบียนมีอะไรพร้อมโอ้ การันตีได้เลยนะครับทะเบียนอยู่กับผมนะครับแล้วก็มาดูป้ายทะเบียนถูกต้องนะครับ พี่น้อง อ๋อโทรศัพท์นะครับวันนี้
โรงทานวัดสะเดารัตนารามนะครับ
ถ้าไม่มี
วันที่ 19 เป็นวันที่ตัดลูกหวายลูกนิมิต
ของนะครับพี่น้อง นับจับฉลากในช่วงเที่ยงวันพออยู่บ้านนะครับที่พี่น้องต้องมาจากบ้านจากชุมชนสะพานหันน้องรีลำพุนะครับสมุทรแม้กระทั่งป่าชันไพศาลพระวังเวงนะครับ เด็กหาย คนหายคนอะไรที่มีนะครับไม่เห็นลูกหลงไปก็ต้องมีหมู่บ้าน
นะ
วอแหวน
พุทธศาสนิกชนหลั่งไหล
นี่แหละเรามาลงพื้นที่วัด
นะครับ เข้ามา
ป่า
เพื่อตัดหวาย
เอา
ลูกนิมิตวัดสะเดารัตนารามนะครับ
รอเรือ
เอา
กระทง
คนเยอะแยะมากวันนี้วันที่
โอ้กระเป๋าสะพาย
19 นะครับ วันที่ 19 ที่วันเป็นวันตักบาตร
มีอะไรอยู่ข้างในมีชื่ออะไรไหม
ตัดหวายนะครับ
ญาติโยม
โอ้ชื่อว่า
นะไปปิดทองลงทานดอกไม้เวลาเหลือน้อยอีก 2 ชั่วโมงแค่นั้นเอง
อุไร พี่น้องคนใดที่เก็บกระเป๋าสะพายไว้ได้นะครับมีโทรศัพท์ด้วย
เมื่อถึงคราวนั้นจะมาอ้อนวอนไหว้วานขอให้เข้าไปปิดไม่ได้แล้วเพราะ
มีใบขับขี่เอก
12:30 ประตูโบสถ์ก็จะปิดแล้วนะครับ
เอกสารสำคัญนะครับอย่างไรก็ขอความกรุณานะครับวัด
ประตูโบสถ์ก็จะปิด
มาเห็นโยมมาเยอ
ในส่วนของโรงทานตรงนี้นะครับเป็น เฉาก๊วยนะครับ ในส่วนของน้ำดื่มเฉาก๊วย นะครับ เฉาก๊วยกินแล้วชื่นใจนะครับเป็นโซนของเฉาก๊วยตรงวัดสะเดานะครับคนเนืองแน่นเช่นกันครับผม นี่ก็เป็นประเภทของหวานนะครับเป็นน้ำแข็งใส มาถึงโรงทานตรงนี้นะครับ เป็น ก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งของวัดสะเดานะครับที่ ญาติโยมเขามาบริจาคนะครับเป็นโรงทานคนเยอะมากครับคนเยอะมาก นี่นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
เรา
เป็นโรงทาน กระเพาะปลานะครับ กระเพาะปลารวมญาติพี่น้อง กลอมจิต จะโมดีนะครับและก็อีกหลายๆตระกูล นะร่วมด้วยช่วยกัน และนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับโรงทานของวัดสะเดานะครับ คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมาก
ได้ถูกนะครับ
ที่ 4 ที่ 5 นี้ ท่านใดที่ยัง ทำบุญตกแล้วไม่ประสงค์ด้วย นะครับผมร่วมกัน ครับแล้วก็จะเป็น สองโครงการตรง 3 4 5 หรือ โชคไม่โชค
หม้อ ประมาณ10หม้อนะครับ ประมาณ10หม้อ เป็น กระเพาะปลานะครับ ตักไปแล้วหลายหม้อนะครับ ตักไปแล้วหลายหม้อ คนเยอะมากครับรอกระเพาะปลา รอกระเพาะปลาอยู่นะครับเพราะว่าเราเพิ่งเปิดมาปุ๊บคนวิ่งเข้ามาเบียดเสียดเลย
เชิญชวนมานะครับหลายท่าน นะครับที่ก็ออกไปนะครับที่ก็มา ใส่นะครับ
คนเยอะมากครับ เยอะมาก
ลองดูนะครับ ตอนนี้หลายท่านตอนนี้ คุณย่าคุณยายที่ เขียนไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเขียนช่วยเขียนให้ ชื่อให้ ท่านบอกชื่อแล้วก็จะเขียนให้ ไว้สำหรับเสี่ยงโชค ท่านจะมีที่อยู่นะครับว่าจะเอา ไฟไปลงหรือไม่นะครับ ก็จะ ทำการช่วยกันนะครับ
สังขาร ผู้ เขียนทุกมสพ ทำแล้วก็ขอ พระราชทานทุกตำรวจ ทั้ง ก็มารับตำรวจ พระพระ หญิงเสือโครงทั้งจังหวัดก็เพราะ ยอมเลิกด้วย ให้เจ้าของเอง ถ้ากินแล้วที่ก็สะอาด ขอถามว่า ถ้าขอ ก็ได้ จะมี น้ำผู้มีบุญกุศล ใช้เวลาไปท่านจำได้ว่า เดินทางมาถึงแล้ว ต้องเรียนจะเริ่ม สดสดนะ ฟังสดสดไม่มี เสียงพริกเสียงสวรรค์แรกเลยนะ ขอเชิญมาตรงนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้ไปเราต้อง